สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่สองร้อยนะคะ สองร้อยแล้วนะคะ สองศูนย์ศูนย์ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่แอดสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันค่ะ หรือสายด่วนนะคะ ตามนี้ได้เลย ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ มาวันนี้นะคะ มาในราคาเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยนะ ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นสมเด็จองค์ใหญ่ๆ เนื้อ เนื้อผงเป็นสีชมพูนะคะ เนื้อผงสีชมพูนะคะ นี่นะ เนื้อผงออกสีชมพูนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เนื้อผงออกสีชมพูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ แบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพันนะคะ อันนี้เป็นองค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ เดี๋ยวนะ ขนาดนะคะ ขนาดเกือบเท่ายาดมเลยค่ะ ขนาดเกือบเท่ายาดมเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ความสูงนะคะ ความสูง นี่ค่ะ ใหญ่นะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพันนะคะ พี่ๆค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นกิ่ง กิ่งไม่ทราบที่นะคะ เป็นแบบนี้นะ มีช่อติดด้านล่างนะคะ มีช่อติดด้านล่าง นี่นะคะ มีช่อติดด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นขุนแผน ขุนแผนไม่ทราบที่นะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ พระขุนแผนนะคะ ขุนแผนอุ้มนางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แบบนี้เลย ใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ หลวงพ่อคูณ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำเก่าๆแบบนี้นะคะ พระผงนะคะ ของหลวงพ่อคูณ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง ตัวเหรียญเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นแบบนี้เลย ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนเนื้อดินค่ะ พระขุนแผนเนื้อดินนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ นี่ค่ะ เกือบเท่ายาดมเลยนะคะ เกือบเท่ายาดมเลย สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ไม่ทราบเนื้อนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อผงหรือเปล่านะคะ หลวงปู่ทวด แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญ อันนี้เหรียญพระครู สี สีอะไรโสพลสักอย่างนะ เนี่ยแบบเนี้ย ตัวเหรียญเป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกรอบแบบนี้เลย สามร้อย ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระเนื้อดินลงรักเก่าๆ มีคราบรานะคะ มีคราบรา แบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปเป็นพระ หลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงแบบนี้เลย ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแม่นางกวักนะคะ ด้านหลังเป็นแม่นางกวัก เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นประหลัดขิกค่ะ อันนี้เป็นไม้นะคะ ไม่ทราบที่ไม้อะไรไม่ทราบเลยนะคะ ประหลัดขิกนะคะ แบบนี้เลยนะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์นี้นะคะ หลวงปู่ทวด นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะ องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่หนึ่ง แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ดูกันเอาเองนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นะ นี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ตัดช่อมาแบบนี้เลย สามร้อยนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สองค่ะ เป็นพิมพ์นี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะ มันๆนะคะ มันๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนนะคะ อุปชาวัดบ้านทวนแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญใส่กรอบแบบนี้นะคะ เหรียญครูบา เหรียญครูบาอะไรสักอย่างนะคะ แบบนี้นะ เหรียญเป็นเหรียญครูบานะคะ แบบนี้เลย พร้อมกรอบแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆเลย ตามสภาพเลยนะคะ รูปหล่อ ตามสภาพเลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างค่ะ หลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะ ตามสภาพแบบนี้เลยนะ เป็นเนื้อโลหะค่ะ มีน้ำหนักนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพักกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งแบบเบาๆนะ พักกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งแบบเบาๆนะคะ เป็นอุด มีอุดแบบนี้ด้วยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นแบบ สีทองทองนะ สีทองทองไม่ทราบว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะคะ ไม่ได้ดูนะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไร นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีซุ้มกอนางพญาพระรอด แล้วก็ผงสุพรรณนะคะ มีแค่สี่องค์เท่านั้นนะคะ มีแค่สี่องค์เท่านั้น เริ่มจากพระซุ้มกอนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองทองนะคะ พี่ๆกะ เป็นเนื้อโลหะสีทองทองนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า นี่นะ ด้านหลังมีครุฑค่ะ ด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะ สีทองทองแบบนี้เลย สามร้อยนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ น่าจะเป็นเซตของเขานะคะ เนี่ยนะ น่าจะเป็นเซตของเขา เป็นพระนางพญาค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีทองทองเหมือนกัน ด้านหลังมีครุฑนะคะ ด้านหลังมีครุฑแบบนี้นะคะ สามร้อยนะคะ รายการที่สอง สามนะคะ รายการที่สามเป็นพระรอดค่ะ พระรอดสีทองทองเหมือนกันนะคะ ด้านหลังมีครุฑเหมือนกันนะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เนื้อโลหะนะ โลหะมีน้ำหนักนะคะ สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีครุฑนะคะ ด้านหลังมีครุฑแบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า องค์ละสามร้อยบาทจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นสมเด็จพระปิลันนะคะ สมเด็จพระปิลัน น่าจะเป็นปกโพนะคะ สมเด็จปกโพพระปิลันแบบนี้เลยนะคะ สีดำๆนี่เป็นราดำนะคะ สีดำๆเป็นราดำแบบนี้เลยนะคะ สวยว้าวมาก นะคะ สวยว้าวมาก นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมปี ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขแบบนี้เลยตามสภาพสามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็น พระปิดตาค่ะ หลวงพ่อแก้ว พระปิดตาหลวงพ่อแก้วลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆ หลักล่อนๆแบบนี้ย่นๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อคงค่ะ เป็นพระคงนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ พระคงนะ เนื้อดินนะคะ พี่ๆค่ะ เนื้อดินนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จริงเท็จประการใดถ้าเกิดผิดพลาดนี่น้องขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องก็ฟังเขานะคะ ฟังเขามาเรียกชื่อนะแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อกะลาค่ะ พระปิดตาเนื้อกะลาแบบนี้ อันนี้องค์ใหญ่นะคะ พี่ๆค่ะ องค์ใหญ่นะคะ ความสูงนะ ความสูงครึ่งของหลอดหลอดยาดมนะคะ ครึ่งของหลอดยาดมแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อกะลานะจ๊ะพี่ๆจ๋า เนื้อกะลานะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุดสระแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยตามสภาพนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ พิมพ์นี้นะคะ ตามสภาพเลยเก่าๆนะคะ ด่างๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นสิงห์ค่ะ สิงห์ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเป็นสิงห์นะคะ สิงห์ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะแบบนี้เลยตามสภาพเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะนี่นะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพระสมเด็จพิมพ์นี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินปางเปิดโลกนะคะ พระเนื้อดินปางเปิดโลกแบบนี้เลยนะคะสวยๆมันๆแบบนี้สามร้อยนะคะรายการต่อไปเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยสามร้อยบาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นเขี้ยวนะคะเป็นเขี้ยวไม่ทราบว่าเป็นเขี้ยวอะไรนะคะแกะมา แกะมาสองแบบนะคะเป็นแกะพระปิดตานะคะองค์นี้แกะเป็นเขี้ยวแกะพระปิดตาด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะเห็นชัดเจนเลยนะแห้งๆแบบนี้เลยสามร้อยบาทนะคะเป็นเขี้ยวนะคะพี่ๆค่ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สองนะคะเขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลยแห้งๆแบบนี้เลยสวยๆนะคะมีรอยจานทั่วทั้งองค์เลยนะคะ มีรอยจานทั่วทั้งองค์เลยแห้งๆแบบนี้เลยนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะรายการต่อไปของดีของเด็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเซตนี้นะคะเซตนี้ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะเริ่มจากนะสมเด็จนะคะอันนี้เขาเรียกสมเด็จวัดเกตชโยนะคะเจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะสมเด็จวัดเกตชโยเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจะบอกว่าตั้งแต่น้องขายมานี่ ไม่เคยเห็นแบบว่าแบบนี้เลยนะสวยๆแบบเนี้ยนะคะหรือว่าพี่ๆคนอื่นอาจจะเห็นนะคะแต่ว่าส่วนตัวน้องๆไม่ค่อยเห็นนะแบบเนี้ยนะ นี่ค่ะ นี่นะ สมเด็จวัดเกตชโยนะคะแบบนี้เลย สวยมากนะคะห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการเหมือนเดิมเลยองค์นี้เซตนี้นะคะองค์ละห้าร้อยบาทนะคะรายการต่อไปนะคะ เป็นสมเด็จแบบนี้นะเป็นพิมพ์นี้นะคะสวยๆเก่าๆนะคะ เก่ามากนะนี่นะคะดูรายละเอียดกันเลยนะให้เห็นชัดเจนเลยนะคะรายละเอียด ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นตะกรุดค่ะพี่ๆจ๋าเป็นตะกรุดนะคะลงรักนะตะกรุดลงรักนะคะเก่าๆแห้งๆรักแบบว่า รักแห้งมากนะคะสวยมากนะคะนี่นะ ถักเชือกแบบเรียบร้อยมากนะคะ นี่นะ นี่นะคะตะกรุดนะคะห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทความสูงนะคะความสูง สูงกว่าหลอดยาดมอีกนะคะนี่นะสูงกว่าหลอดยาดมอีกนะคะนี่นะ โอ้โห ว้าวเลยนะ ว้าวเลย นี่นะคะ ว้าวเลยนะ ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆจ๋า ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่า จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลย ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ